เราไปดูเรื่องราวของอุบัติเหตุกันนะครับ อุบัติเหตุนี่มันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาอย่าประมาทนะครับ ช่วงนี้ ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ อีกไม่กี่วันก็สิ้นปีนี่รถรานี่รับรองว่าตึม ดังนั้นขับขี่ยวดยานพาหนะใดๆก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ช่วงหยุดยาวนี่ก็รถเยอะนะครับบนถนน อันนี้หนุ่มที่สารภีเชียงใหม่นะครับ โชคร้ายเนาะ ถนนเป็นหลุมครับ เป็นหลุม เป็นหลุมเป็นบ่อ ขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วสูงแหละครับ ก็คงจะไปตกหลุมและกระดอนขึ้น หล่นลงพื้นถนน หัวฟาดพื้นรถไปทับอีกทีก็เสียชีวิตครับ อันนี้ที่ อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับ พันตำรวจตรีพงศกรอ่างตระกูลนะครับ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้รับแจ้งว่าพบ มีคนพบคนเสียชีวิตนะอยู่บริเวณไหลทางถนนทางเลียบน้ำปิงหมู่ที่หกบ้านป่าเดือตำบลขัวมุงอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่หลังจากได้รับแจ้งแล้วก็ไปไปกับหน่วยกู้ภัยแล้วก็แพทย์โรงพยาบาลสารภีเชียงใหม่ ไปถึงพบชายนอนอยู่ในสภาพรถจักรยานยนต์ทับร่างอยู่แล้วครับก็ได้ทำการช่วยเหลือออกมานะครับแล้วก็เอารถออกมาจากร่างนะครับก็ทราบว่าเสียชีวิตแล้วนะครับเบื้องต้นนั้น เขาบอกว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงแล้วก็คงนานพอสมควรนะครับจากการสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์เป็นชาวบ้านที่มาหาปลาใกล้คันคลองส่งน้ำนะครับทราบว่าก่อนเกิดเหตุ พบศพ ก่อนที่จะพบศพนะครับก็ได้ออกมาหาปลาตามปกติแล้วก็ขึ้นมาบนถนนก็ได้พบเอ๊ะรถจักรยานมันล้มอยู่นะก็เลยไปดูเดินไปดูอ้าวคนมันอยู่ข้างล่างก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะครับจากการสอบสวนผู้เสียชีวิตคือนายธนวัฒน์นะครับอยู่บ้านหมู่ที่แปดบ้านขัวมุงตำบลขัวมุงอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้นนี่ก็มีมีร่องรอยของรถขูดขีดมาจากหลุมกลางถนนนะครับหลุมบ่อกลางถนนนี่เป็นทางยาวไปถึงจุดพบศพเลยก็คาดว่าคงจะขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วสูงนะครับ ก็เลยเสียหลักหมายถึงว่าพอลงปุ๊บก็เสียหลักกระดอนขึ้นนะครับล้มลงมาเอาไม่อยู่เนาะถ้าเร็วเนี่ยเนาะ อ่ะจากนั้นนะครับคุณแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยทราบเหตุก็มาที่เกิดเหตุนะครับก็หูมาเล่าบอกว่า ตนเองนะไปช่วยเพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้าน กำลังแต่งงานกันอยู่นะครับก็มาหิวข้าวหิวข้าวก็กลับมาบ้านมาซื้อมะม่วงมาม่ามาทานเสร็จแล้วผมเข้าบ้านมาสักพักก็ได้ยินมีคนมาบอกว่าลูกซาลูกชายเสียชีวิตโน่นนะครับรถอุบัติเหตุอยู่บนถนนก็รีบไปนะครับด้วยความตกใจเสียใจเป็นอย่างสุดซึ้งเลยครับอ่านี่หลังจากที่สอบสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ส่งมอบศพให้กับญาติไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีกันต่อไปนะครับอันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็อย่าประมาทนะครับการขับรถขับรานี่มันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาละครับสำหรับ อุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นดังนั้นไม่ประมาทไม่เสียชีวิตครับ